สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ วันนี้มา ปั่นนานะครับ ผมก็ไปให้น้ำข้าวโพดนะ อันนี้ก็มารับจ้างนะครับ มารับจ้างปั่น หญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะผักบุ้งเยอะ นะ ก็ ตรงเนี้ย น้ำมันเยอะไปนะครับ ตรงนี้เป็นที่ต่ำนะอันนี้ต่ำนะอันนู้นสูงนะครับ การที่จะให้น้ำได้เต็มแปลงเนี่ยนะครับพื้นที่มันต่างระดับมากเกินไปเนี่ย ก่อข้างบนจะได้นะครับข้างล่างก็จะน้ำก็จะเยอะนะ การแก้ปัญหาก็คือตั้งหัวคะนาใหม่นะครับ เอาเนี่ยน้ำน้อยๆคือถ้าปั่นเนี่ยน้ำเยอะๆเนี่ยนะ มันปั่นไม่ค่อยกบครับ บางทีก็ปั่น มันปั่นไม่ดีอะนะครับมันไม่ได้ดี มันต้องน้ำปิ่มๆนะครับ เนี่ยน้ำปิ่มๆอย่างอันนู้นนะ ก็ ยามว่างนะครับ รับงานยามว่างก็พอ คือปั่นนาเนี่ยกินน้ำมันนะครับ ปั่นในนาเนี่ยกินน้ำมัน นะ นาตมนา ปังนี่แหละครับเนี่ยแถวนี้เขาทำนาปังกันนะครับไม่มีครับ เขาไม่ทำนาปีกันนะครับทำนาปัง3 รอบอะ นาตรงไหนที่ไม่เคยพักนะครับ แปลงนึงเนี่ย10 ไร่เนี่ยอย่างน้อยต้องเอารถไป 3-4 คันนะครับ โซ่รถละคันสอง คันนึงเนี่ยต้องเอาโซ่ไปนะครับคนละเส้นคนละเส้นเนี่ยคอยดึงนะครับจมนะ ผมจะไม่ใส่พายนะครับ เพราะว่าหลักๆผมทำไร่ พายเนี่ย มันเขาเรียกอะไรแสลงเฟืองนะครับ เวลาเจอหน้าลมๆใส่พายยังไงก็ไม่รอดครับ สู้ถอยหลังถอยหลังมันมีวิธีปั่นนะครับ ตรงนี้เข้าไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าแบ็คโฮจกนะครับ เอาแบ็คโฮจกมาขึ้นมาทางเนี่ยเนี่ย ไหม เอาแบ็คโฮจกขึ้นมาทางเนี่ยตรงเนี้ยลงไม่ได้เลยนะ ลงไม่ได้เลยนะครับข้างๆเนี่ย ก็พยายามเท่าที่ลงให้ได้นะครับ ก็เวลามาลงนาเนี่ยนะเหมือน ใครจะไม่รู้นะครับ ไม่ต้องใส่ใบหน้ามานะครับถ้าลม อันตรายนะครับ อันตรายนะครับ ปั่นก็ปั่นโล ปั่นเกียร์ 4นะครับโล 4เกียร์ 1ไม่ไหวแล้วครับนาลมๆอย่างเงี้ย มันต้องนาดีๆนะครับนาแน่นๆลงไปเหยียบพื้นล่างถึงอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ถึงนะครับ มันยุบลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยยิ่งปั่นยิ่งเร่งยิ่ง ล้อยิ่งตะกุยลงข้างล่างเนี่ย เสี่ยงนะครับ เสี่ยง ก็ ปั่นไร่ละ250นะครับ ใครคิดจะออกมาแล้วรับจ้างปั่นนะครับ คิดผิดนะครับ คิดผิดนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เป็นยังไงนะครับ คือ ปั่นเนี่ย250นะครับตอนนี้ไร่ละ100นะครับน้ำมัน นะเหลือ150ใช่ไหม เหลือ150นะครับ หักค่าน้ำมันเหลือ150จ่ายค่าคนขับไร่ละ30บาท ตรงนี้วันนี้ผมมาปั่น10ไร่นะครับ ไร่นึงเนี่ยน้ำมัน100นะ ถ้าน้ำมันไม่แพงนะ26บาท25บาทเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก70บาทนะครับต่อไร่นะ ก็ตอนนี้ก็ตีละ100นึงนะครับ100 120นะถ้าลมก็120เนี่ยต้องเร่งต้องถอยนาอันเล็กนาอันใหญ่นะครับ พูดให้ฟังนะครับเผื่อแบบใครมีเงินเหลือๆแล้วอยากจะออกมารถ อยากจะออกรถไถมารับจ้างเนี่ยคิดผิดนะครับ หยุดความคิดไปได้เลยนะครับ ก็คือ ต่อนะครับ ไร่ละ250ค่าน้ำมัน100นะครับค่าคนขับไร่ละ30บาท เจ้าของก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เจ้าของเหลือ120 100นะครับเหลือไร่ละ100เหลือไร่ละ100 10ไร่ได้1,000นะครับ นะฟัง ท่านผู้ชมฟังผมไว้นะ10ไร่นะครับ หักค่าน้ำมันหักค่าคนขับก็จะเหลือ1,000นะครับไม่ถึง1,000หรอก1,000แหละนะครับ เฉลี่ยก็ประมาณ900 1,000นะครับเจ้าของรถนะ แล้ว ท่านผู้ชมคิดตามนะครับ ปั่น ประมาณ500ไร่นะครับ ใบจะต้องเปลี่ยนนะครับ ใบต้องเปลี่ยนนะถ้าน็อตเปลี่ยนอีกใบโรตารี่เนี่ยอย่างน้อยต้องมี 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ200ชั่วโมง เท่าไหร่ครับ คือ ปีนึงเนี่ย นะครับ ถ้าไม่มีไร่ตัวเองหรือ ออกมานะครับ หรือไม่มีนาเช่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีไร่ตัวเองไม่มีอะไรเลยนะครับออกรถมานะครับ อย่าไปคิดจะออกดีกว่า เพราะว่า มันไม่คุ้มครับ หักค่าน้ำมันแล้วสุดท้ายแล้วนะครับ ทำงานซ่อมรถนะครับ ทำงานซ่อมรถ เผลอๆจะไม่ได้ค่าแรงด้วย ค่าส่งนะครับ ไม่พอค่าส่งต่อปีนะครับ อันนี้ผมออกมาเอาไร่ส่งนะครับทำไร่ส่ง อาศัยว่าเราจะปลูกตอนไหนก็ได้เราจะปั่นตอนไหนก็ได้เราจะทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครมา กำหนดเราแค่นั้นเองนะครับ ถึงออกมาเนี่ยไม่งั้นผมก็ไม่อยากจะออกหรอกนะครับ นะ คือ อันเนี้ยเป็นนา ของญาติๆกันนี่แหละนะครับ ถ้าจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากไปนะครับ นานๆจะออกมาทีนึงหรือไม่ก็ฝึกคนขับไว้นะครับ มาฝึกคนขับ อย่างผมจะลงเองมันไม่เอาครับ ยอมเสีย300ค่าคนขับนะครับ ยอมเสีย300ดีกว่า งานตัวเองไม่ได้นะครับวันนี้ผมก็ให้น้ำข้าวโพดอยู่แล้วก็แวบๆขี่รถมาดูเขาอย่างเงี้ย ได้ นะครับคนขับก็เป็นญาติกันนะครับ เป็นญาติกันไม่ได้จ้างใครที่ไหนนะครับดูแลรถดีนะครับใครที่จ้างคนรถ หรือมีรุ่นน้องเนี่ยคนงานเนี่ย ถ้าจะไว้ใจให้ขับรถไถนะครับก็ต้อง ดูลักษณะเขานะครับใจร้อนไหม เขา ดูแลรถดีหรือไม่นะครับเวลาเร่งเนี่ย นะเวลารถติดลมเนี่ยเร่งใส่เร่งใส่มันไม่ใช่นะครับรถติดลมก็ต้องยกผ่านนะครับ เวลารถอืดรถติดเนี่ยก็ต้องยกช่วยยกช่วยให้มัน รถมันเนี่ยให้มันไปได้ smooth นะครับ ถ้า ขับไปเร่งปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดอย่างเงี้ยรถก็พังครับเฟืองก็สึกนะครับเดินหน้าถอยหลังกระชากอย่างเงี้ย รถก็พังก่อนนะครับพังก่อนที่จะคุ้มอีกนะครับ คือบอกได้เลยนะครับไม่มีใครขับรถได้ดีไปมากกว่าเจ้าของนะครับ เจ้าของรถขับดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าผมมาในลักษณะนี้ผมจ้างหมดแล้วครับ อาศัยว่าเรามีคนงานที่ไว้ใจได้นะ ก็ ฝึกใหม่นะครับ ถ้าปั่นในไร่เนี่ยยังไงมันก็เนียบนะครับยังไงก็ได้ ปั่นในไร่ยังไงก็ได้นะครับ ถ้าปั่นในนาเนี่ยมันเป็นดินอ่อนนะมันเป็นดินอ่อนนะครับ อยู่ที่คันเร่งแล้วก็การเลี้ยงหางนะครับ เจอตรงไหนที่มันลึกเราก็ต้องเลี้ยงหางขึ้นเจอตรงไหนที่มันแข็งเราก็ต้องปล่อยหางลงเนี่ย ทำยังไงก็ได้ถ้าปล่อยขึ้นขึ้นลงลงเยอะเกินไปเนี่ยมันจะเป็นคลื่น นะเจ้าของนาเขาจะด่าอีกนะครับ ประมาณนั้น เนี่ย ฟังจากเสียงเครื่องนะครับ ดินหนืดจัดเลยนะครับข้างล่างไม่ค่อยมีน้ำนะ ดินหนืด ดินเหนียวนะครับเหนียวเลยแหละ เนี่ย มันไม่ลอยตัวนะครับ อย่างเงี้ยกินน้ำมันนะครับ ก็ อาศัยว่าทำงานเป็นที่รู้จักเฉยๆ นะ ทำงานเป็นที่รู้จักเขานะครับได้ขี่รถไปได้ ออกมาอะไรบ้างนะครับเราจะหวังแค่หยอดข้าวโพดก็พอ นะ เนี่ยเวลาปั่นนะครับลายการปั่นไม่รู้ว่าใครอยากจะฟังหรือเปล่า ลายการปั่นนะปั่นนานะครับ ปั่นรอบ นะไม่ว่านาจะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูหรือไม่ใช่สี่เหลี่ยมอะไรเลยนะครับ คุณต้องปั่นขอบก่อน แล้วคุณลงไปเนี่ยต้องวิ่งดูก่อนนะครับ ต้องวิ่งขอบขอบเสร็จปุ๊บนะครับวนขอบสัก3รอบแล้วก็ตัดหัวงานนะครับ เอาแค่เราเลี้ยวพอหรือแปลงที่มันกว้างๆมันแคบๆเนี่ยเราก็จับแค่งานเดียวจับกลางนะ ปั่นยังไงก็ได้ครับให้มันกินน้ำมันน้อยที่สุดนะลายวิ่งยังไงก็ได้ปั่นจริงๆปั่นนายังไงมันก็ปั่นยังไงก็ได้นะครับ ถ้านาตัวเองเนี่ยปั่นยังไงก็ได้ถ้ารับจ้างเนี่ยมันต้อง ปั่นยังไงให้มันกินน้ำมันน้อยที่สุดนะครับลายการวิ่งให้มันสั้นที่สุด นะไม่ใช่ว่านาแค่นี้เราไปจับ2งานเห็นไหมพอไปจับ งานตรงนู้นนะครับพอไปจับงานโน่น ทีนี้มันก็เหลือน้อยทีนี้ต้องถอยหลังปั่นเนี่ยมันไม่ได้นะครับก็คือ เวลาปั่นนาเนี่ย เดินหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีการ ถอยหลังนะครับ จะมีถอยหลังก็แค่เก็บมุมนะ ปั่นรอบ 2-3 รอบแรกเนี่ยนะประมาณนั้นนะครับ แต่ผมบอกเลย ไม่คุ้มครับ ยังไงก็ไม่คุ้มครับร้อยทั้งร้อยก็ไม่คุ้ม นะ ฟังผมไว้นะครับผมเจอมาก่อน แล้วผมก็มาบอก เอ้ยเดี๋ยวไปออกไปปั่นนาโน่นนี่นั่น อย่าเลยครับ มันไม่คุ้มครับมันไม่คุ้มค่า น้ำมันนะครับค่าคนขับมันไม่คุ้มนะครับค่าการสึกหรอของรถ มันแลก กับเงินที่มันหลักพันหลักหมื่นเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่มีไร่อย่างผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยออกมามันไม่ได้นะครับเจ๊งนะปล่อยกันให้ยึดกันให้เต็มหมดนะครับแถวเนี้ย เวลาทำนาทำดีๆ เดี๋ยวก็มีคนออกมาตามเรานะครับ ถ้ากิจการไหนที่มันดีเนี่ยเห็นปั่นนาได้ดีได้เงินเยอะนะแป๊บๆนั่นแหละครับ ออกมากันเต็มนะครับ ทีนี้เราก็จะแย่งงานกันนะครับ ประมาณนั้นเหมือนโดรนนะครับเครื่องบิน แรกๆออกมาก็งานดีนะพอหลังๆก็ออกกันเยอะอย่างเงี้ย แข่งราคากันลดเนี่ยมันไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเรา ต้องคิดให้ดีนะครับ คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะครับทำอะไรตรงเนี้ยเพราะว่า เศรษฐกิจมันย่ำแย่นะครับ ทำอะไรก็เจ๊งไปหมดนะทำอะไรมันก็ทางตันอย่างเงี้ย มันถึงว่ามันไม่ไหวนะครับ มีคนเลิกทำเยอะนะครับ ที่นี่นาปล่อยเยอะนะ ปล่อยให้เช่าเยอะนะครับ ก็คือสู้ราคาน้ำมันสู้ราคาปุ๋ยไม่ไหวนะ แต่ก็ไม่มีใครเอานะครับจำใจก็ต้องทำเองนะ มีแต่นา นะครับ ปลูกได้แต่ข้าวเนี่ย มันแย่นะครับ มันลำบาก คนไหนที่มีไร่และอยากทำนาเนี่ยอย่าคิดดีกว่าครับทำไร่เนี่ยได้เงินเยอะนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงนะ น้ำก็ไม่ต้องเยอะนะครับ เนี่ยทำนาเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยสูบกว่าจะเต็มนะครับใช้น้ำมันเท่าไหร่นะครับ ถ้าน้ำอยู่ไกลอีกยิ่งดูดน้ำบ่ออีกเรียบร้อยนะครับ มันไม่คุ้มครับ นาเนี่ยไร่หนึ่ง 6,000 7,000นะครับ ซื้อเขาปลูกเองนะ จ้างหมดทุกอย่างเนี่ย 6,000 7,000แล้วขายข้าวได้ไร่หนึ่งเนี่ยได้ข้าวเท่าไหร่ครับ 5,500อย่างเงี้ย ขาดทุนไร่ละ 2,000 10 ไร่ก็ 20,000นะครับทำไปทำไมอย่างนั้นนะ ก็คือ ตอนนี้ราคาปุ๋ยมันแพงนะครับ ค่าน้ำมันมันแพงนะครับ ต้นทุนมันสูง ถ้าไม่ทำจะดีกว่านะครับ ถ้าเป็นนานะ มีนาประมาณ 10-20 ไร่เนี่ย ปล่อยให้มันหญ้ารกไปแหละนะครับ หรือไม่ก็จ้างรถ ไปไถไว้นะครับ เดี๋ยวหญ้าขึ้นก็ไถอีกก็ได้ ซึ่งมันคุ้มกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่าตอนราคาข้าวเขาออกกันจริงๆเนี่ยนะ เวลาข้าวมันออกนะครับ มันออกพร้อมกันทั้งทุ่งนะครับ เนี่ย เป็นหมื่นไร่เนี่ยนะครับ ในบริเวณเนี้ยมันออกกันทั้งทุ่งนะครับ พ่อค้าคนกลางก็มีแรงกดให้กดไปเลยครับ กดราคาข้าวเนี่ย นะ พอกดไปเนี่ย เขาก็สามารถ บังคับนะครับ ถ้าเราเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ย เราจะไปขายเสร็จปุ๊บ เกี่ยวแล้วอะถ้าเขาว่ายังไงราคาเท่าไหร่ มันก็ต้องไปตามนั้นนะครับ มันไม่สามารถที่จะเกี่ยงราคาอะไรกันได้เลย ถึงเวลามันบึ้มก็บึ้มขายกัน ถึงเวลาหน้าขายหน้าเกี่ยวกันเนี่ยรถ เกี่ยวให้เต็มทุ่งหมดนะครับ นะมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ชาวนา ซึ่งมันเอาไปแปรลงไปรูปอะไรไม่ได้นะครับ แต่เราซื้อข้าวสารกินกันแพงมากนะครับ แต่ชาวนาทำกันเนี่ย นะ ขายถูกๆนะครับ ประมาณนั้น ก็ มาเล่าให้ฟังนะครับ ชีวิตจริง ไม่ใช่นิยายนะครับ เรื่องทำนาเนี่ย นะ มันเป็นอะไรที่ ลำบากลำบนนะครับ กระทรวงเกษตรกรทำแล้วมันไม่ได้กำไรแบบนี้ ตายนะครับ อย่างภาคอีสานไม่มีน้ำเนี่ยยิ่งแย่เลยทำแต่ข้าวปีเนี่ย นะครับ มันแย่นะครับ มันใช้เงินโดยฟุ่มเฟือยไม่ได้เลยนะอยากจะได้อะไรมันก็ไม่ได้นะครับ ต้องประหยัดนะประหยัดก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ชาวนานะ เท่าที่เห็นนะครับ มีแต่เฒ่าแก่นะครับเฒ่าแก่รับซื้อข้าวเนี่ยรวยเอารวยเอานะครับชาวนาจนเอาจนเอานะ รัฐบาลก็ไม่รู้จะ พึ่งอะไรนะครับชาวนาก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะมีแต่นาอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำนาไปเรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ยมัน เป็นวงจรชีวิตนะครับตั้งเป็นร้อยกี่ปีอะ กี่สิบปีมาแล้วนะครับ มีข้าวราคาสูงที่ไหนอะมีอะไรครับช่วงยิ่งลักษณ์อะไรเงี้ยประกันมัน ก็ไม่ยั่งยืนนะครับ เวลาได้เยอะมันก็ ออกรถไถมากันให้เยอะหมดชาวนาไม่เคยมีตังค์นะครับ ออกรถยนต์พอ2 ปีถัดไปราคาข้าวเหมือนเดิมปล่อยให้ยึดรถไถหมดนะครับ เนี่ยมันเป็นปัญหานะครับทำอะไรก็เกษตรกรก็นึกถึงระยะยาวนะครับอย่าไปนึกถึงระยะ 2-3 ปีนะครับมันไม่ได้ 10-20 ปีนึกไปเลยครับว่าคุณจะทำอะไรมันยั่งยืนไปถึงตรงนั้นไหมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับชาวนาชีวิตชาวนา ชีวิตชาวนาน่าสงสารนะครับ น่าสงสารกว่า คนที่ทำงานบริษัทนะครับ ว่าอันนั้นไม่ต้องลงทุนนะครับลงแต่ลงแรงแล้วก็ได้เงินอันนี้มันต้องลงทุนนะครับไม่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ มันไม่เหมือนข้าวโพด ที่มันราคาคงตัวมันราคาเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่ปลูกมันปลูกไม่ได้เยอะนะครับในประเทศไทยเนี่ย นะปลูกได้แล้วก็ไม่ได้กำไรกันอะไรเงี้ยคนก็เข็ดนะครับมันลงทุนก็สูงนะ แล้วมันทำยากกว่าข้าวมันทำยากกว่าพืชชนิดอื่นนะครับ ประมาณนั้น ส่วนข้าวเนี่ยพอหว่านอะไรเสร็จแล้วก็ยาคุมลงเสร็จปุ๊บลงน้ำสูบใส่จบหว่านปุ๋ยฉีดยา เสร็จแล้วนะครับอะไรนั่นแหละที่ทำอะไรที่มันง่ายๆนั่นแหละ ราคามันก็จะ ตกนะครับประมาณนั้นโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวจะยาวไปละนะ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ